ปิดไมค์เลยค่ะ อ่ะโอเค
วันนี้มาทำอะไรยังไงบ้างพี่กอล์ฟ
ครับผม จริงๆแล้ววันนี้มาด้วยใจเลยครับมาแบบว่าเห็นเขาพี่ๆเขาชวนมาว่ามาเก็บขยะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วเห็นว่าแจ็คเขาเป็นคนต้นคิดด้วยว่าอยากทำกิจกรรมแบบนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่เราช่วยได้แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยเราก็เป็นกระบอกเสียงให้คนอื่นๆเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปเก็บอ่ะ คือแจ็คเก็บจริงๆนะฮะพวกเราเก็บกันจริงๆทุกคนเพราะว่าเราเก็บจนแบบหมดตรงนั้นเลยอ่ะตรงโซนนั้นที่เราไปอะครับก็ ปกติเมื่อกี้เขาบอกว่า
สอง
ปกติเนี่ย2 ชั่วโมงเราเก็บกัน2 ชั่วโมงปกติเขาเก็บกัน20นาทีแล้วก็1จาก1จุดเท่าไหร่ตันไม่รู้เราเก็บได้ 2.2 ตันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบเหมือนได้มาทำแล้วก็เหมือนได้มาออกกำลังกายด้วยครับ
จุดสอง จริงๆภาพ
ก็รู้สึกดี
จริงๆภาพตอนแรกที่คิดไว้ขนาดนี้ไหมครับพี่
ก็คิดอยู่แล้วเพราะคิดว่าแจ็คสันเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเขาทำอะไรก็ทำสุด ก็เลยรู้สึกว่าเออไปเว้ยแล้วเตรียมตัวมาพร้อมคือใส่หมวกมาเพราะรู้ว่าแดดจะร้อนเดี๋ยวฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เมื่อกี้นานมาก 2 ชั่วโมงเมื่อกี้คือแบบหลายคนก็ไม่คิดว่าพี่แจ็คจะแบบต้องอยู่ตรงนั้นนานถึง2
เต็มที่เต็มที่
ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ใช่จริงๆแล้วตรงที่เราลงไปครับมันจะ ไม่สามารถลงไปเยอะได้มันเลยช้านิดนึงเพราะว่าลงไปน้ำหนักมันจะจมลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะสับสับกันลงได้แค่ทีละแบบสี่คนสี่คนสลับกันช่วยอะไรเงี้ยบางคนแบบ อย่างถ้าเราแบบยกขยะมาเรื่อยๆเรารู้สึกเริ่มปวดแล้วเพราะมันปวดจริงนะครับมันหนักมากเริ่มปวดหลังอะไรเงี้ยก็ต้องสลับกันครับผม
จริงๆเป็นยังไงบ้างคะกับการแบบลงไปเก็บขยะมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แบบดาราลงไปเก็บขยะด้วยตัวเองในพื้นที่ขนาดนี้อะครับ
น้อยไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับก็มีบ้างนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะทำนานขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแต่แจ็คสันเขาคิดมาแล้วว่าเขาอยากทำก็คือทำจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าไม่มีใครเบรกเมื่อกี้ก็คือ
อืม ไปเรื่อยเนาะ
ยาวแล้วครับไปเรื่อยๆเลยครับ
เห็นบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะตัวเขาอยากจะทำ
ครับผม ใช่ใช่อันนี้ก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันครับเขาแล้วก็พี่เขาบอกเอ้ยอยากมาไหมแบบเก็บขยะอะไรเงี้ยผมก็เอ้ยไปดิไปดิอะไรเงี้ยครับ
อืมตัวพี่ก๊อฟเองเวลาเราได้เก็บแล้วเห็นว่ามันหมดไปแล้วในพื้นที่นั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้ช่วยเก็บตรงนี้ออกไปนิดนึงเพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงcommunity ตรงเนี้ยครับคืออันเนี้ยคือเรารู้สึกอยากเป็นกระบอกเสียงว่าอย่าโยนขยะ ลง แม่น้ำหรือเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยคลอง
ลอง
เพราะว่าสุดท้ายทุกคนคิดเหมือนกันว่าโยนโยนโยนสุดท้ายทุกบ้านที่อยู่ตรงนั้นถ้าโยนหมดมันกลายเป็นเน่าอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็ไม่น่าอยู่ซึ่งจริงๆถ้าน้ำตรงนี้มันสะอาดกลายเป็นว่าคุณภาพชีวิตของเส้นเนี้ยคลองเส้นเนี้ยกลายเป็นคนที่อยู่บ้านตรงเนี้ยจะดีเลยนะเพราะว่ามันแบบเออไม่ต้องกลิ่นเหม็นหรือแบบมีมัน ประเด็นคือเรื่องของแบคทีเรียเพราะทุกคนโยนทุกอย่างลงไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ สุขภาพอะเนาะ
สุขภาพด้วยครับ
อ่ะจริงๆแล้วขยะที่เก็บมามันก็จะถูกไปรีไซเคิลอีกอย่างถูกต้อง
ใช่เขาพี่ๆเขาเมื่อกี้ที่เขาคุยพี่ๆเขาก็จะเอาขยะมาแล้วคัดแยกแล้วอะไรที่สามารถนั่นก็เอามารีไซเคิลได้ครับผม
โอเค
ได้เจออาจารย์ชัชชาติด้วยอ่ะ
เออเออเอาเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ดีใจมากครับ
<laughs> ไอดอลไอดอล
ไอดอลผมมีของเล่นเขาว่าชาชาแมนครับผม
อ่า
เออครับ อืม
ขออนุญาตเนาะแบบเจอขอถามถึงตอนที่ป่วย
ครับ ครับผม
ที่แบบพูดตอนแบบว่าเรามีอาการบนเครื่องบินเนาะตอนนั้นมันคือยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วพอเช็คไปเช็คมามันคือเป็นกรดไหลย้อนครับด้วยไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าเป็นคนคิดงานตอนกลางคืนนอนดึกแล้วก็กิน แล้วเราก็แบบไม่เคยรู้มาก่อนว่าเออมันต้องแบบเว้นเวลาว่างแบบกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงถึงนอนอะไรเงี้ยเราก็แบบด้วยความที่แบบนั่นเราก็เออชิลกินเสร็จชั่วโมงหนึ่งก็นอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยอาจจะทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาพอกรดมันไหลย้อนขึ้นมาโทษครับกรดไหลย้อนขึ้นมามันเลยทำให้บางคนจะมีอาการแบบ หายใจเข้าแล้วไม่สุดอะไรเงี้ยครับ อันนี้คืออยากจะบอกทางบ้านนะครับ หลาย ๆ คนที่ก๊อฟคุยด้วย เขาไม่รู้ว่ามีอาการนี้ ซึ่งทรมานมากนะครับ พอเป็นแล้วกรดมันตีกลับขึ้นมาทำให้เราหายใจไม่สุดเหมือนจะตายครับ แล้วมันทรมานมันเป็นบ่อยๆ เป็นหายๆแล้ว โรคนี้จะอยู่แบบเป็นเดือน ต้องรักษาเป็นเดือนต่อให้หมอ ให้ยาเรามา เรากินยาหมด เราก็ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรา โดยการแบบไม่กินเผ็ดไม่กิน อุยหลายอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวก็แปะไว้ใน story IG ครับแล้วกัน หลายคนจะได้รู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนห้ามกินอะไรบ้างเลยครับ
ตอนนั้นตกใจตัวเองไหมคะว่าอยู่ๆมันหายใจ
ซึ่ง
มันบวกกับ Panic Attack ตอนที่ขึ้นเครื่องอะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าโรคนี้มันคืออะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ เราก็เลยกังวลเพราะว่าหมอให้สเปรย์ฉีดที่ทำให้หลอดลมขยายครับ แล้วเราเอาไว้ใต้เครื่อง
อืม
เราก็เลยเริ่ม panic เริ่มกลัวคิดคิดไปมากเอ้ยเราจะมาตายบนเครื่องเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็เลยแบบทำให้เราแบบกังวลแล้วมันก็มันมือนิ้วมันจะเริ่มชาหูเริ่มชาอะไรเงี้ยเพราะไม่เคยเป็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยก็
จริงๆมันเคยเกิดขึ้นบนเครื่องบินแบบนี้ไหมครับพี่กอฟ
เคยเป็นตอนเล่นละครอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบเล่นฉากดราม่ามากๆ แล้วเค้นความรู้สึกจนรู้สึกแบบเหมือนแบบเครียดมากอะครับ แล้วมันจะชาเพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าอ๋ออันนั้นคือแบบ คือเป็น hyperventilation คือเป็น panic attack เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้แล้วว่าโอเค มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ มันอาจจะสะสมแบบนอนน้อย แล้วกรดไหลย้อน ความกังวล ความเครียด ความเครียดก็ทำให้กรดออกได้นะครับ
อืมจริงๆการช่วยเหลือบนเครื่องบินเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ โอ้โห เป็นเรื่องนะครับไม่เคยรู้สึกว่าต้องมาอยู่ในจุดที่พนักงานเขาแบบกดติ้งตอง แล้วก็ มีหมอไหมหมอที่แบบมี certificate เป็นหมอจริง ๆ นะอะไรเงี้ยมาคอยดูแลคุยกับเราอะไรเงี้ยครับก็ กินให้เรากินน้ำส้มเข้าไปก็ดีขึ้นโหน้ำส้มนางเอกป่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าหมอเขาบอกว่าเพราะว่าเราเหมือนแบบอาจจะมีแบคทีเรียติดเชื้อในลำไส้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ากินน้ำส้มเข้าไปมันอาจจะช่วย ซึ่งมันก็ช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรา อาจจะ calm down หรือเปล่ามันเลยแบบหัวใจมันเลยเต้นช้าลงเพราะตอนแรกหัวใจเต้นเร็วครับ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
นาทีนั้น
คิดว่า กูจะมาตายบนเครื่องบินเหรอ ไม่ภาพไม่ดี <laughs> UFO มารับไปที
เออ
ครับก็เลย panic อะไรเงี้ยแต่ถามหมอแล้วว่าโรคนี้ไม่ตายนะครับก็คือ
เราไม่ได้ได้ครับ
ไม่ตายได้คำจากหมอแล้วหมอบอกไม่ตายคือ
เออ
อย่างมากสุดคือชาหัวใจเต้นเร็ว
อืม
หายใจเข้าไม่สุดจน สลบไปพอสลบไปเสร็จปุ๊บมันจะกลับมา
เออ
state เดิมร่างกายเราจะไม่เรียกว่าไม่เป็นแล้วอะไรเงี้ยครับก็
มันจะไม่ อ่าก็คือไม่ตาย
แต่เหมือนเรียกว่าเฉียดตายเหมือนกันเนาะความรู้สึกเราแบบตอนที่เราไม่รู้อ่ะ
ใช่ความรู้สึกจริงๆก็ผ่านไปบอกพี่แจงผู้จัดการว่าพี่แจง ถ้ากอบตายอ่ะ
มีปาก
เพราะถ้ากอบตายอ่ะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเป็นจริง <laughs> ไม่พูดต่อดีกว่า อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆตอนนั้นคือน้ำตาคลอแล้วครับคือแบบ บอกพี่ที่พนักงานบนเครื่องแบบว่าพี่ครับเอาเครื่องลงได้ไหมพี่ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเขาไม่สามารถเอาเครื่องลงได้ถ้า มันต้องแบบขั้นที่แบบขั้นมันจะมีระดับว่าขั้นไหนถึงเอาเครื่องลงได้เงี้ยแต่ว่าพอดีว่าเครื่องเพิ่งขึ้นพอดีด้วยก็จะขึ้นแล้วก็ลงเลยไม่ได้ไงก็เลยแต่เขาก็บอกว่าเออถ้าก๊อฟไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวลงจอดหาดใหญ่ให้ได้เงี้ยแต่เขาเรียกหมอมาก่อนแล้วก็ดีขึ้น ครับ
ก็คือไม่ตายแต่ก็ไม่ควรจะเป็นอีกอะเนาะ
ใช่ก็ลงมาเป็นที่กรุงเทพอีกแล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลเลยครับ
ตอนนี้กลัวการขึ้นเครื่องบินเลย
ก็นิดนึงครับวันนี้กลัวนิดนึงครับ
แต่เราขึ้นเครื่องบินตลอดอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆถามว่าไม่กลัวการขึ้นเครื่องบินแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้กลัวทุกครั้งเวลาเครื่องสั่นเพราะว่าเคยไปยุโรปแล้วเครื่องบินแบบ วึบ ตอนนั้นคือแบบ ก็เลยเป็นความรู้สึกแบบเวลาทุกครั้งที่เครื่องบินมันแบบสั่นหรือมันอะไรเงี้ยจะกลัวนิดนึงครับก็
อ่ะ
แต่ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง
โอ้ตอนนี้พยายามแบบหลังจากออกโรงพยาบาลก็ นอนตื่นแบบ11โมงกินข้าวบ่าย2กินข้าวเย็น5โมง6โมงอะไรเงี้ยทำให้เป็นเวลาทุกคนฟังไว้นะครับใครที่แบบคิดว่า หิวท้องร้องแต่ไม่กิน ทำงานต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยเรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ก็พยายามแบบออกกำลังกายด้วยไปเล่นบาสไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ที่มาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
แจ็คต้องหนักแน่ๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบโอเคแล้วก็เหงื่อท่วมจริงๆทุกคนเหงื่อท่วมกันหมดเลยครับ
พี่กระเป๋าขึ้น เออขออนุญาตถามเรื่องดราม่าเกี่ยวกับตุ๊กตา
ครับ
พี่ก๊อฟจะมีอะไรจะบอกไหม
คือถ้าเรื่องเนี้ยครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูใน IG ก็เพราะก๊อฟได้เหมือนกับว่าพูดไปทุกอย่างหมดแล้วในนั้นนะครับก็อยากให้แบบข้อมูลทุกอย่างไปในเวเดียวกันอะไรอย่างนี้อยากให้มันจบ ด้วยครับ
ก็คือพี่ก๊อฟก็คือยอมรับผิดขอโทษทุกอย่างจริงๆที่มันเกิดขึ้น
ใช่ก็ได้ยอมรับไปแล้วว่าเอ้ยไม่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าเอ้ย copy นะครับแต่ว่าเราอ่ะเขาเรียกว่าไง เราเรียกว่าเป็น parody art แต่ว่า parody ของเรามันอาจจะ มีความก้ำกึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ได้ก็ถ้าโชว์ความ sincere เราก็ปิดไปเลยใช่แล้วก็ทำอันใหม่ของเรา
แต่มันไม่ทำ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราจะอยากที่จะหยุด
ไม่ครับผมไม่หยุดครับผมสู้ต่อครับ
ทำงานอาร์ตไปเลย อ่า
เพราะว่าเรารู้ว่าศักยภาพในการทำหรือออกแบบเราทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราตั้งใจแต่เผอิญมันอาจจะผิดจังหวะหรือผิด จุดที่คนตีความไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เรากลายเป็นบทเรียนกับตัวเรายังไงบ้างครับพี่กอล์ฟ
ใช่ ก็มันเป็นสายทางใหม่ของก๊อฟอะครับ art toy เพราะฉะนั้นก๊อฟก็ลองผิดลองถูกเรียนรู้ไปเนาะมันไม่ใช่เหมือนเราเป็นนักร้องหรือนักแสดงอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ทำให้เราไปพัฒนาในดีไซน์หน้าของเราอะไรเงี้ยครับ
กับน้องแม็กซ์เวลล์เพิ่งไปเจอมาหลานเจอหลาน
น้องแม็กซ์เวลล์ ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับสนุกครับก็ ชวนกันไปเล่นบาสอะไรอย่างงี้
เอาไปเล่นบาสมา
ได้เจอหลานแสบมากเลยพอหลานโตขึ้นแล้วหลานแบบ แสบจริงๆครับ
เออ
เออเป็น
เหมือนลุงเนาะ
เหมือนลุงนี่น้อยกว่าเลยเบาอะผมเบาไปเลยครับหลานแบบแสบเลยครับ
เออ พัฒนาการเขาเป็นไงแววเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โตเป็นนักกีฬาแล้วคะ
แววอะครับ ก็ดูดีนะครับดูทรงดีครับเล่นบาสก็เก่งฮะ โยนบาสกับหลังลงด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่ได้ครับ
มันเกิดหลานแบบของขวัญอะไรยังไงให้ไหม
อะไรนะ
วันเกิดหลานมีของขวัญอะไรไหมคะ
มีโอ้ยยังไม่ได้ลงเลยอ่ะซื้อของขวัญมาให้ซื้อของเล่นอุตส่าห์ตั้งใจเดินไปเลือกแบบวันนั้นไปอ่ะเพื่อแบบไปซื้อพอเอามาให้เสร็จบอก แม็กซ์มีแล้ว
เอาแรงมาก
<laughs> ตลกมากเดี๋ยวลงคลิปมาให้ลืม
มันคืออะไรอ่ะมันคือ
แม็กซ์มีแล้วแล้วพอหยิบอีกกล่องนึงก็เออลุงมีอีกกล่องนึงให้นะแม็กซ์
แกตัวแกตัว
อันนี้แม็กซ์ก็มีแล้ว
เอาแรงมาก
แต่ก็ยังแกะนะก็ยังแกะ
เออ
แล้วก็เลยให้แบบปืนไอ้ที่เป็น Nerf อะปืน Nerf gun ที่ยิงยิงอะครับเพราะว่าเขาใช้ถ่ายในรายการด้วยมีเป็นแบบ20กระบอกอะไรเงี้ยก็เลยให้น้องกลับไปอะไรเงี้ย
ของเล่นเขามันต้อง
เราเป็นสาย spoil ไหมคะเรา
spoil บ้างแต่ไม่ spoil มาก
เออ <laughs> spoil นี่คือ spoil อะไรคะเดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นหรือว่า
spoil อะไรหรอ
จริงๆหลาน request
ส่วนมากก็จะเป็นของเล่นนะครับวันเกิดอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้ spoil ว่าเฮ้ยต้องซื้อให้ทุกครั้งเพราะว่าอยากให้เขาหลานโตก็อยากให้เรียนรู้ว่ามันไม่ได้ได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเขา request อะไรเราไหมคะ
ก็
เริ่มบอกไหมแบบเออ
ไม่นะไม่มีแค่แบบเวลาเดินเข้าร้านของเล่นก็จะแม็กอยากได้อันนี้อะไรเงี้ย
อ่า
คุณพ่อเขาก็จะมาก่อนหยุด
อ่า
อ่าพ่อเบรกพ่อเบรก
พ่อเบรกพ่อเบรก
หรือเขารู้ว่าเราตามใจหรือเปล่า
เออ เออ
ก็อาจจะถ้าหลานขอเราอาจจะแบบอุ้ยเออใจอ่อนนะซื้อให้อะไรเงี้ยครับ
เข้าถูกนะ
อ่า
เออ
มีเบรกเองไหมคะ
ก็หลายๆครั้งพอเห็นพ่อเขาเบรกแล้วก็อ๋อโอเค get แล้วต้องเดี๋ยว
อ่ะต้อง
spoil เกินไปเดี๋ยว
เราเบรกบ้าง
เอ
spoil เกินไป
<laughs> แต่ของที่เขาขอมันก็ไม่ได้แบบราคาแพงราคาแรงอะไรแบบนั้นพูด
อ
ไม่ครับไม่ครับแต่ก็น้องเขาไม่ได้ขออะไรอยู่แล้วอ่ะจริงๆก็แค่เดินเข้าไปเหมือนตามภาษาเด็กที่แบบว่าพอเดินเข้าร้านของเล่นแล้วก็เหมือนแบบหยิบของเล่นมาแม็กอยากได้อันนี้อะไรเงี้ยไม่ได้มาแบบว่าลุงซื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ เพราะยังไงก็เหมือนในวันเกิดเขาก็เห็นในโซเชียลนะแล้วเขาก็มีของเล่นได้หมดแล้วอะก็เหมือนที่ก๊อฟซื้อไปแล้วแม็กมีแล้ว
วันหลังต้องพาไปเลือกเองแล้วนะ
อืม ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
เอออ่ะ
ก็ค่ะขอถามอีกหนึ่งเรื่องเห็นวาดรูปให้คุณพิธา
ครับ ครับผม
โอ้มารู้
แมน
ครับ
ส่งกำลังใจ
ยังไงบ้าง
ก็เป็นรูปวาดกำลังใจอะไรอย่างงี้ครับผมใช่ก็เป็นคนชอบวาดงาน art อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากวาดรูปอะไรอย่างงี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาอะครับให้พี่เขา
เหมือนเรามองภาพเขาเป็นแบบซูเปอร์แมนอะไรอย่างนั้น
คือก็ว่าความหมายมันดีตรงว่าเหมือนในหนังซูเปอร์แมนคือ S มันคือมัน stand for hope ใช่ไหมฮะก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นความหวังครับผมใช่ครับ
ว่าพอลงไปแบบมี feedback อะไรยังไงไหมแบบว่าคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชอบให้กำลังใจ
ก็โอเคทุกคนก็ชื่นชอบปกติครับเขาก็วาดเรื่อยๆจริงๆก็มีวาด หลายคนเลยนะยังโอมโอ๊ตปราโมทย์ก็มี <laughs> อยู่ในเพจ
คุณพิธาแบบว่ากระแสกำลังมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่แล้ว moment ที่แบบว่าพ่อลูกกับพี่ไมค์กับน้องแม็กเวลเจอกันอะไรเงี้ยแบบครั้งนี้มันพิเศษยังไงไม่อยากรู้ว่าแบบ
อยากมีบ้างไหม อ๋อ ไม่ใช่
moment ตอนนั้นครั้งนี้ที่เขาเจอกันมันพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆที่ไมค์กับแม็กซ์เจอกันมันก็พิเศษทุกครั้งอะเขาก็เห็นไมค์เขาก็มีความสุขนะอย่างเงี้ยก็ไปตอนนั้นไปภูเก็ตด้วยกันก็เห็นเขาแบบเหมือนพาหลานไปเล่นแบบขับรถ รถแบบในห้างอะที่เป็นรถน่ารักน่ารักแล้วไมค์ก็นั่งเหมือนเด็กโข่งอะไรเงี้ยกำลังนั่งอยู่อะไรเงี้ยก็ ดูเป็นแบบ ไมค์ที่เรารู้จักมันดูแบบเท่ๆไว้เฮ้ยลงไปนั่งขับรถกับหลานอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบน่ารักน่ารักเนี่ยก็เป็น moment ที่น่ารักครับ
แล้วเราอยากมี moment นี้ไหมคะ
ณตอนนี้เหรอครับ
ณตอนนี้
เอ อ ยังไม่แน่ใจครับอาจจะในอนาคตเนาะอย่างเงี้ยครับ
ออกไม้เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ต
วันที่
เอาเสียงดังมาก
ยัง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 
พอประกาศออกไปแล้ว
ยัง คอนเสิร์ตก็ไหมประมาณธันวาน่าจะ
กระแสยังไงบ้าง กระแสว้าวอยู่นะ
เดือน ดีครับดีครับครับผม
ทุกคนตื่นเต้นเนาะ
จริงๆตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเยอะแหละอย่างน้อยก็เจียดค่าบัตรมาดูคอนเราบ้าง
อ่า
อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อย
ครับ
บัตรแพงไหมคะ
ก็น่าจะทั่วไปครับทั่วไปครับแต่ว่าก็คิดว่าโชว์ที่เราคิดกันก็แบบอยากให้มัน เป็นความรู้สึกที่ความคิดถึงเนาะที่แบบว่าคนไม่ได้เจอเราตั้งนานด้วยการร้องเพลงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยกลับมาคราวนี้คือทุกคนเขา ขายคือเขาทุกคนเขาจัดคอนเสิร์ต reunion กันไปหมดแล้วแล้วเหลือแค่เราที่ยังไม่เคยแล้วนี่เป็นการกลับมาในรอบ10 10 10 14 14 15 ปีประมาณนี้อะไรเงี้ยก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ยังเบาไหวไหม
เบาสวยสิครับเข้ามาทักกันหน่อยสิครับ ครับผม
ลากทรงลากใจต้องมานะ
เออ
ต้องแบบตรง
ต้องไว้
รัก
นั้นเลย
ต้องไว้เลยเหรอหรือติดเป็นกิฟได้ไหม
ไทยนะ
ติดเป็นกิฟ
ต้องรื้อฟื้นเนื้อไหมเพลงจำได้หมดไหม
อะไรนะฮะ ก็กำลังไปย้อนอยู่ฮะถ้าถามไม่เห็นที่ไลฟ์ล่าสุดอะครับที่
เออ
โมชิโมชิไมค์บอกฮะอะไรนะเพลงเราเหรอ บอกเพลงเราครับ
เออ
กรุณากลับไปจำเนื้อด้วยในประมาณ 3-4 เดือนนี้ครับ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนต้องมาไหม
มันเลิกขายไปแล้ว <laughs> รองเท้านั้นมันเลิกขายตามหาอยู่จริงๆตามหามีใครบอกมีใครรู้แหล่งแท็กมาหน่อยครับผม
คอนเสิร์ตนี้มันต้องแบบย้อนวันวานใช่ไหม
ใช่ครับว่าอยากให้แบบ คนดูรู้สึกถึงวันวานอ่ะแบบในวัยนั้นเนาะอะไรเงี้ยตอนนี้ต่างคนต่างก็ทำงานมีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยครับก็ พาลูกมาได้
เออ
ไม่ต้องห่วงหลายๆคนถามว่ายืนหรือนั่ง
เออ
มีเก้าอี้
อ่า
เราต้องหัดพูดจีนนะทำไมเขาอาจจะพูดจีนกับแฟนคลับเขา
เต้นก็เต้นได้
อะไรนะฮะ
เราต้องหัดพูดจีนนะ
อ๋อ大家好我是กอล์ฟเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
แต่เต้นไหวเนาะ
ได้แค่นี้แหละ
อันนี้เริ่ม
ฮะ
คนแซวบอกว่าต้องเต้นก็ต้องแบบเต้นจัดเต็มเนาะ
กายภาพอยู่ครับตอนนี้ กำลังดีดีขึ้นแล้วครับ
มีเกณฑ์
เพราะว่าเริ่มไปเล่นบาสเริ่มไม่เจ็บแล้วอะไรเงี้ยมาจริงๆเจ็บตัวมาตั้งแต่พฤศจิปีที่แล้ว เพราะว่าไปทำท่าเบรกแดนซ์แบบ Black Widow แบบ Marvel อะครับ กระโดดรัดคอแล้วหมุนลงมา นั่นแหละตั้งแต่พฤศจิจนถึง มีนาเนี่ยก็ อุ้ยยืนนานแล้วปวดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กายภาพดีขึ้นครับ
มีเกณฑ์ไหมแซนแบงค์อะไรอย่างงี้
เฮ้ยเกสต้องขออุบไว้ก่อนครับยังบอกไม่ได้ครับ
แซนแบงค์
บอกไว้ก่อน
อะไรวะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เสิร์ชนะ
insert นิดนึงครับ ออกมายืนข้างหน้าไหม มันต้องออกมา